ทั้งเหนื่อยทั้งเสียเวลา น้ำก็ยังไม่ใสสักที ขอแนะนำ Dolphin เอ็ม ห้าห้าศูนย์ หุ่นยนต์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำอัจฉริยะ ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์ดูแลสระของคุณให้ง่ายกว่าที่เคย อัจฉริยะด้วยระบบนำทาง CleverClean ที่ช่วยให้หุ่นยนต์รู้จักเส้นทางในสระของคุณ ทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง ทั้งพื้น ผนัง และแนวรับน้ำ ทำความสะอาดเร็วทันใจ มีให้เลือกทั้งโหมดปกติ และโหมดเร่งด่วนที่ใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง ก็ได้พื้นสระใสสะอาดเหมือนใหม่ ควบคุมง่ายผ่านแอป My Dolphin Plus ไม่ต้องเดินไปเปิดเครื่องให้เหนื่อย แค่เปิดแอปตั้งเวลา และปล่อยให้ Dolphin เอ็ม ห้าห้าศูนย์ ทำงานเอง ใช้งานง่าย สั่งงานได้ทุกที่ทุกเวลา แปรง พี วี ซี และระบบกรอง สอง ชั้น แปรง พี วี ซี ขัดสะอาดทุกพื้นผิว พร้อมระบบกรองละเอียดพิเศษแบบเปิดฝาบน ล้างง่าย ถอดเปลี่ยนได้ไม่ยุ่งยาก สายเคเบิล สิบแปด เมตร พร้อมแกนหมุน ลืมปัญหาสายพันกันไปได้เลย เพราะ Dolphin เอ็ม ห้าห้าศูนย์ มาพร้อมแกนหมุนป้องกันการพันกัน ใช้งานได้ลื่นไหลไร้กังวล เหมาะสำหรับสระยาวถึง สิบห้า เมตร ไม่ว่าบ้านเดี่ยวหรือรีสอร์ท Dolphin เอ็ม ห้าห้าศูนย์ ก็เอาอยู่ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ สั่งซื้อได้ที่ช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นตามนี้เลย